Mercedes-Benz AMG GLE 53 4MATIC Plus ผู้ถูกขนานนามว่าพ่อบ้านสายซิ่งแล้วทำไมใครๆถึงให้ฉายานี้ ถ้าพูดถึงรถ SUV ขนาดใหญ่ในบ้านเราในตลาดมีให้เลือกหลากหลายรุ่นและในตระกูล GLE ก็มีให้เลือกด้วยกันถึง 3 รุ่น แต่สำหรับ GLE 53 คันนี้คือที่สุดแห่งพลังที่มาพร้อมกับสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและเครื่องยนต์ทรงพลังและฉายาที่ได้มาเนี้ยมันได้มาจากอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ และภายนอกสำหรับ GLE 53 คันนี้นะครับ สิ่งแรกนะครับที่โดดเด่นเลยกับกระจังหน้านั่นเองนะครับ มันเป็นการบ่งบอกว่าคันนี้คือตัว AMG นั่นเองนะครับ เพราะกระจังหน้าของเขานะครับ เราจะเห็นได้ว่าหลายๆ คนอาจจะเอาไปตกแต่งตามก็ได้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบซี่ตรงนะครับ กระจังหน้าแบบซี่ตรงนะครับ พร้อมสัญลักษณ์ AMG นั่นเองนะครับ คันนี้ก็บ่งบอกมาแล้วนะครับว่าคันนี้คือตัวแรงแห่งตัว GLE 53 นั่นเองนะครับ และพร้อมกับชุดแต่งต่างๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยชุดแต่งภายนอกรอบตัวรถทั้งคันนะครับเป็นแบบ AMG นะครับ แต่คันนี้ก็คือ AMG แท้นั่นเองนะครับ สีขาวตัดกับสีดำแบบ piano black ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่องลมหรือช่องต่างๆนะครับที่เราเห็นเนี่ยเป็นการตัดอากาศหรือรีดอากาศนะครับทำให้ตัวช่องลมเนี่ยผ่านมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับทำให้ตัวล้อเนี่ยระบายระบบเบรกนั่นเองนะครับ และส่วนของไฟหน้านะครับเป็นแบบ multi-beam LED นะครับให้ความสว่างไกลถึง 650 เมตรนะครับ คือเรียกว่าขับต่างจังหวัดเนี่ยสะดวกสบายมากนะครับ เพราะว่าไฟสามารถยกเองและลงเอง และตัดเป็นช่องเวลาเรามีรถสวนมานะครับ ไฟเนี่ยจะคัดเป็นช่องให้โดยอย่างอัตโนมัติ เกิดความปลอดภัยในการใช้งานทางไกลด้วยเช่นกันนะครับ ด้านหน้าก็ตัวเรดาร์นั่นเองครับ อยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ และในส่วนของเซ็นเซอร์ต่างๆ และกล้อง 360 องศา ก็มีมาให้รอบคันด้วยเช่นกันนะครับ และด้านข้างรถนะครับ สิ่งที่บ่งบอกเป็น AMG 53 คันนี้นะครับ ตัวล้อนั่นเองนะครับ แบบ AMG นะครับ ลายต่างๆ เนี่ยเรียกว่าแบบลายล้อนะครับ คันนี้ Double Spoke นะครับ หน้าปัดเงาและข้างในเป็นสีดำนะครับ ก็คือเป็นลายเฉพาะตัว GLE 53 นะครับ พร้อมกับไซส์ล้อนะครับแตกต่างกันก็คือด้านหน้านะครับมีความกว้างอยู่ที่ 75 45 R21 นิ้วนะครับ และด้านหลังของเขาเนี่ย 315 40 R21 เช่นเดียวกันครับ แต่ซีรีส์ยางต่างกันและหน้ากว้างของตัวล้อก็ต่างกันด้วยเช่นกันนะครับ และเบรกนะก็มีขนาดใหญ่เป็นแบบ AMG ก็จะเห็นสัญลักษณ์ AMG ชัดเจนนะครับที่ตัวคาลิปเปอร์เบรกนั่นเองนะครับ ถ้าดูไปด้านบนของฝากระโปรงนะครับ เมื่อกี้ผมลืมพูดถึงเนี่ยก็จะมีนี่ตัว power dome นะครับ จะเห็นได้ชัดว่าทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ Turbo 4MATIC ก็บ่งบอกว่าคันนี้เป็นแบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ กระจกมองข้างแบบสีดำตัดกับตัวรถสีขาวทำให้ดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมบันไดด้านล่างนะครับ ก็ช่วยในการขึ้นลงนะครับ ตัวรถคันนี้จริง ๆ แล้วอ่ะขึ้นลงก็ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าตัวรถสามารถปรับยกขึ้นลงได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะช่วงล่างคันนี้เป็นแบบถุงลมนั่นเองนะครับ ถัดมาด้านบนเนี่ยก็จะเห็นราวหลังคานะครับ ก็เป็นราวสีดำตัดกับตัวรถ พร้อมกับด้านบนขึ้นไปอีกก็จะเป็นกระจกแบบ Panoramic Sunroof นะครับ คือยาวจนมาถึงผู้นั่งแถวที่ 2 ด้วยเช่นกัน ประตูเป็นแบบ keyless นะครับ ก็คือสามารถเปิดปิดล็อกได้ทั้ง 4 บานนะครับ ก็สามารถเปิดปิดล็อกได้ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ กดเบาๆ แค่นี้ในกุญแจอยู่ที่ตัวเรานะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ตัวท่อไอเสียเนี่ยบ่งบอกว่าเป็น AMG นะครับ เพราะว่าถ้าดูดีๆนะครับ จะเขียนไว้เลยนะครับ AMG และปลายท่อแบบรมดำแบบคู่นะครับ ดูสวยงามจริงๆนะครับ อันนี้ diffuser ด้านล่างนะครับ เป็นแบบดำด้านๆนะครับ พร้อมสัญลักษณ์ AMG และ GLE 53 นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัวพิเศษในความแรงนะครับ และด้านท้ายรถจะใช้งานมากน้อยแค่ไหน พื้นที่ของตัวรถจะกว้างขนาดไหนครับ เราไปดูกันครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมบอกได้เลยว่ามันเตะค่อนข้างง่ายนะครับ เวลาเปิดปิดท้ายรถนะครับ คือเรียกว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยเยอะมากทีเดียวนะครับ ในการใช้งานต่างๆเนี่ย ด้านท้ายนี่โอ้โหจริง ๆ ใส่ล้ออะไหล่ตรงที่ท้ายรถนี้ก็ได้นะครับ เรียกว่าพื้นที่หลุมต่างๆเนี่ยมีมาให้แบบเรียกว่าเยอะมากๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับความพิเศษก็คือตัวนี้เป็นตัวรถที่แบบถุงลมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะเก็บของถ้ารู้สึกว่ามันสูงเกินไป เราสามารถมีปุ่มปรับขึ้นลงได้นะครับทำให้ท้ายเนี่ยกดลงยกของเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเนี่ยพอตัวรถที่มันสูงเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอื้อมไม่ถึง เราสามารถกดตัวรถให้มันเตี้ยลงได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เวลาเราจะใช้งานก็แค่เพียงกดปุ่มตรงตำแหน่งนี้นะครับ ด้านภายในรถเป็นไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับผมและในส่วนของที่นั่งแถว 2 นะครับ ดูที่ขาผมก่อนเลยแล้วกัน อันนี้คือตำแหน่งที่ผมขับนะครับ เรียกว่าถอยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่พื้นที่เนี่ยห้องโดยสารเนี่ยถือว่าเยอะกว่านะครับทำให้การนั่งเนี่ยเรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับสำหรับตัว GLE คันนี้นะครับ มันเป็น SUV ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตำแหน่งต่างๆของเบาะนะครับ การเอียงของเขาเนี่ยผมถือว่ามันโอเคทีเดียวนะ นั่งแล้วรู้สึกว่ามันมีความเอียงกำลังพอดีในการใช้งานเลยนะครับ ก็หลุมที่ใส่แก้วต่างๆเนี่ยมีมาให้พร้อมนะครับเท้าแขนต่างๆเนี่ยเรียกว่าทั้งด้านข้างขวาและข้างซ้ายเนี่ยพอดีเลยนะครับสำหรับเวลาเรานั่งเนี่ยด้านหัวเนี่ยเรียกว่า headroom เนี่ยเหลือ มากๆเหมือนกันนะครับเพราะที่ได้ดูตำแหน่งตรงนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมอันนี้ผมปิดม่านอยู่นะครับจริงๆกระจกเนี่ยเปิดมาได้ถึงตำแหน่งตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับรถ SUV อย่างนี้กระจกใหญ่ขนาดนี้ไม่มีฟิล์มแต่นี่ครับมีม่านมาให้เรียกว่าเป็นม่านไฟฟ้านะครับอีกชั้นหนึ่งนอกจากกระจกด้านนอกแล้วก็มีม่านตรงนี้มาให้ด้วยครับเน้นในเรื่องการใช้งานจริงๆนะครับห้องโดยสารด้านหลังดีแล้วด้านหน้าเป็นไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับมาในส่วนของผู้นั่งด้านหน้านะครับก็ต้องบอกว่าการตกแต่งคันนี้มันให้ความรู้สึกว่ามันเป็นสปอร์ตมากๆนะครับตั้งแต่เนี่ยครับตรงนี้เป็นหนังและเดินด้ายแดงนะครับรถแรงต้อง belt สีแดงเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้ belt สีแดงนะครับเบาะเนี่ยปั๊ม AMG ตรงตำแหน่งตรงนี้ด้านข้างๆเนี่ยเป็นหนังเหมือนคล้ายๆ Alcantara นะครับเป็นหนังกลับผสมกับตัวเบาะหนังนะครับทำให้นั่งแล้วอ่ะเนี่ยปีกของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียวทำให้เรารู้สึกว่ามันกระชับตัวแต่ว่าไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะครับพร้อม memory นะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับเรียกว่าเบาะนั่งการตกแต่งโดยรวมเนี่ยถือว่าดีทีเดียวนะครับและอีกอย่างนะครับกับลายของเขาเนี่ยลาย AMG เนี่ยก็จะเป็นลายคล้ายๆ Kevlar นะครับก็คือจริงๆเนี่ยเป็นแค่ลายเท่านั้นนะครับมันไม่ได้เป็น Kevlar แท้แต่ดูโดยรวมเนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีทีเดียวนะครับระบบ multifunction ต่างๆของตัวพวงมาลัยนะครับก็ต้องบอกว่านี่ Paddle Shift มีมาให้นะครับช่วยในเรื่องการขับขี่เวลาเราถอนคันเร่งนะครับคือปรับ shift down เกียร์ลงมาเนี่ยเรียกว่าทำได้อย่างสะดวกสบายนะครับที่ตำแหน่งตรงนี้สามารถปรับที่โหมด M ตรงตำแหน่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับคือปรับเป็นขับแบบ manual นะครับ multifunction ด้านซ้ายควบคุมจอที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับหรือเป็นตัว touchpad นะครับก็สามารถปรับที่ตำแหน่งตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับเรียกว่าปรับได้หลากหลายเลยนะครับสำหรับตัว GLE คันนี้ด้านขวานี่ปรับที่หน้าจอผู้ขับขี่นะครับตรงตำแหน่งนี้ก็คือเรียกว่าเราจะให้มันแสดงผลตำแหน่งอะไรกันบ้างนะครับเรียกว่าคือถ้าจะบอกกันจริงๆเนี่ยปรับเปลี่ยนหลายรูปแบบมากนะครับกับหน้าจอคันนี้นะครับเนี่ยปรับเป็นแบบเดินทางเป็นโชว์สมรรถนะของตัวรถหรือโชว์แผนที่แบบขนาดใหญ่แค่ได้ด้วยเช่นกันนะครับเรียกว่าปรับได้หลากหลายตามการใช้งานของเราเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัว GLE นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหน้าจอแบบนี้ก็มีคล้ายๆกันครับแต่สิ่งที่มันแตกต่างเลยสำหรับตัว GLE 53 ก็คือตัว AMG ตรงนี้นะครับบ่งบอกว่าคันนี้ก็คือ AMG นั่นเองนะครับแล้วฟังก์ชันการใช้งานจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับกับตัว GLE ตัวอื่นๆนะครับก็คล้ายๆกันเลยนะครับและตำแหน่งตรงนี้เป็นปุ่มปรับแอร์ต่างๆเหมือนเดิมนะครับและสิ่งที่มันพิเศษกว่าคันอื่นนี่ครับก็ต้องบอกว่าคือตำแหน่งตรงนี้นะครับตัวรถเนี่ยมันสามารถปรับได้ด้วยนะครับก็คืออย่างที่บอกนะครับเราสามารถปรับเป็นที่โหมดเนี่ยเราอยากให้รถเนี่ยเราสามารถดูที่ตำแหน่งนี้นี่ <coughs> เราดูที่นี่หน้าจอนี้ตอนนี้เราปรับให้รถมันเตี้ยลงแต่เราอยากให้มันสูงขึ้นเราก็นี่สามารถปรับสูงขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับโช้คที่มันเป็นถุงลมอ่ะอย่างที่บอกนะมันสามารถปรับรถเนี่ย adjust รถให้มันสูงหรือต่ำได้ด้วยนะครับในการขับขี่เนี่ยแล้วแต่เราจะเลือกด้วยกันนะครับหรือ เราจะเลือกในการเลือกที่โหมดการขับขี่นะครับ เราเข้าทางออฟโรดเนี่ย เราเลือกที่โหมดออฟโรดเนี่ย ตัวรถก็จะยกขึ้นให้เองอัตโนมัติด้วยเช่นกันครับ อันนี้เรียกว่าสมรรถนะการใช้งานในเมือง เราก็ให้มันเตี้ยลงทำให้การเกาะถนนดีขึ้น เราจะเพิ่มความสูงเวลาเราลุยที่ที่เป็นทุรกันดารเนี่ย เราก็สามารถปรับได้ด้วยเช่นกันครับ เรียกว่ามาให้แบบครบๆนะครับ แล้วก็อันนี้ เปิดให้ดูนะครับว่า Panoramic Sunroof เนี่ยยาวไปถึงผู้นั่งด้านหลังทำให้รถคันนี้ยิ่งดูโปร่งโล่งสบายในการใช้งานการขับขี่นะครับ และสมรรถนะของตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างครับ กับเครื่องยนต์แรงม้าเนี่ยที่มีให้ใช้กันจนถึง 435 แรงม้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาถึงในส่วนของการขับขี่นะครับกับตัว GLE 53 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นบล็อกใหญ่พอสมควรนะครับ กับเครื่องยนต์ 6 สูบนะครับ 3.0 ลิตรเทอร์โบนั่นเองครับ แน่นอนคันนี้มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเล็กน้อยนะครับทำให้พละกำลังของเขานะครับ ถ้าตัวเครื่องเปล่าๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ 435 แรงม้านะครับ กับแรงบิดอยู่ที่ 520 นิวตันเมตร เกียร์ 9 speed ครับ เป็นขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนะครับ เพราะรถคันนี้เป็นรถ SUV นะครับ น้ำหนักของเขาเนี่ยมากถึง 2.3 ตันด้วยกันนะครับ โห เรียกว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ0ถึง100 ก็ต้องบอกว่าถ้าตัวเลขเคลมจากโรงงานนะครับทำได้เพียง 5.3 วินาทีเท่านั้นนะครับ เรียกว่าแรงกว่า GLC 43 ด้วยนะครับ คือตัวรถหนักอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเวลาเร่งแซงเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าทันใจแน่นอนครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ทดลองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขนะครับว่า0ถึง100เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดู0ถึง100กันก่อนเลยครับ 2 1 ไป ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับโหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยมีถึง 7 โหมดด้วยกันนะครับ เวลาเรานั่งทุกครั้งเนี่ยหรือเวลาเราขึ้นมาขับรถทุกครั้งเนี่ยเขาจะปรับมาที่โหมด comfort ทุกครั้งนะครับ ต้องบอกว่าทั้งช่วงล่างที่เป็นถุงลมคันนี้นะครับกับเสียงเครื่องเนี่ยเวลาเราขับใช้งานทางไกลเนี่ยก็ต้องบอกว่ารถคันนี้ให้เสียงที่ค่อนเงียบทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ประมาณ 90 นะครับ พอเร่งไปที่100คือมันจะมีเสียงทุ้มๆนิดนึงเขาเรียกว่ากำลังพอดีนะครับ คือมันไม่ได้ดังจนเกินไปเนี่ย แล้วถ้าวิ่งลอยๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ารถคันนี้ให้เสียงที่ค่อนข้างเงียบด้วยซ้ำนะครับ จริงๆอะผมอะลองใช้งานแบบวิ่งทางไกลเป็นพันโลละก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ค่อนข้างสบายทีเดียวเลย เพราะว่าการที่เขาเนี่ยออกแบบแต่ละโหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยให้มันเหมาะสมกับการใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่าคันนี้มันช่วยในเรื่องการเดินทางไกลนะครับขับขี่สบายแรงม้าเยอะๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเอาอยู่ทุกครั้งเวลาเรากดเร่งแซงเลยนะครับ ในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับ ลองที่โหมด comfort กันก่อน หลักๆคันนี้ก็ต้องบอกว่าเน้นเรื่องสมรรถนะแล้วกันนะครับ แล้วลองปรับไปที่สปอร์ตกันดู เสียงจะทุ้มขึ้นมานิดนึง คือมันทุ้มแล้วช่วงล่างก็จะแข็งขึ้น firm ขึ้นแน่นอนครับ ผมขับมาที่ 120 ละ คือเสียงลมเนี่ยรถใหญ่ขนาดนี้เฮ้ยเสียงลมถือว่าเบามากๆเลยนะครับ เนี่ยใช้งานปกติเลยพอจังหวะที่เร่งแซง คือมันก็ดังขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ดังในจุดที่แบบผมว่ามันกำลังพอดีเลยกับการใช้งาน แต่พอมาโหมด Sport Plus อันนี้จะ firm ขึ้นอีก เสียงท่อ ทุกครั้งที่เราไปเปลี่ยนเกียร์ มันจะมีอาการ backfire เนี่ยปุ๊บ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 โหอันนี้เรียกว่าเหมาะสมกับบ้านสายซิ่งนะครับ อย่างที่เราให้ฉายาของรถคันนี้เลย เนี่ย เร่งแซงปุ๊บ เนี่ยถอนคันเร่ง คือมันจะมีเสียง backfire อยู่ตลอดเวลาเลย โอ้โห อันนี้ผมถือว่าเป็นรถที่น่าประทับใจมาก ๆ เลยครับสำหรับตัว GLE 53 นะครับ อย่างที่บอกนะครับ คือแรงม้าเยอะ ๆ มีไว้ทำไม ตอนนี้ลอยๆ อยู่ที่ประมาณ 80-90 นะครับ กดเร่งแซง ไป 120 เกือบจะ 130 แล้ว ตัวรถใหญ่ขนาดนี้นั่งกันมาโดยสารกันมาเนี่ย แต่พอเรากดคันเร่งอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยมันช่วยในเรื่องการแซง มันทำให้การปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ และอีกอย่างครับพิเศษสำหรับคันนี้ พอมันเป็นช่วงล่างแบบถุงลมเนี่ยทุกอย่างมันจะโดนปรับเปลี่ยนตามการใช้งานครับ การเข้าโค้งต่างๆเนี่ยกันโคลงของคันนี้เป็นกันโคลงไฟฟ้านะครับ ซึ่งกันโคลงไฟฟ้าทำหน้าที่ยังไงทำหน้าที่ในโหมด Sport Plus นะครับ เวลาเราเลี้ยวโค้งแรงๆอย่างเมื่อกี้นะครับ ตัวรถเนี่ยเขาจะค้ำไว้เป็นไฟฟ้าที่กำหนดเนี่ยให้ตัวรถพยายามนิ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเข้าโค้งของคันนี้บอกได้เลยครับ ตอนแรกอ่ะไม่แน่ใจกับระบบช่วงล่าง แต่พอไปศึกษาดูดีๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันน่าประทับใจมากเพราะว่าเวลาเราเลี้ยวเนี่ยคือทุกคนจะรู้ดีว่าเวลาเราขับรถสูงๆเนี่ยเวลาเราโยนตัวเข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกโคลงๆแต่คันนี้อาการโคลงมันน้อยมากนะครับเวลาเข้าโค้งต่างๆเนี่ย เข้าโค้งได้ดีจริงๆนะครับเนี่ยคือความเร็วนี้ต้องบอกเลยว่าคือเราขับความเร็วสูงๆเนี่ยเราไม่รู้สึกว่ารถมันจะหวิวจะลอยเลย ขับทางไกลเนี่ยโอ้สบายมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และในโหมดอื่นๆของเขานะครับอย่างเช่น Individual ก็แน่นอนครับมันปรับเอง Slippery ก็คือเวลาเราฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ SUV แรงแล้วในโหมด Trail นะครับพอปรับปุ๊บตัวรถเนี่ยจะยกขึ้นแบบอัตโนมัตินะครับทำให้เราผ่านอุปสรรคได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แน่นอนคันนี้ช่วงล่างแบบถุงลมสามารถยกขึ้นยกลงแบบอัตโนมัติได้ด้วยเช่นกันครับ อันนี้มันเป็นข้อดีสำหรับการเดินทางไกลเนี่ยถ้าเราเจออุปสรรคเราสามารถปรับช่วงล่างให้มันสูงขึ้นได้ด้วยเช่นกันครับ อันนี้ก็สำหรับรถ SUV แท้ๆนะครับสำหรับ GLE 53 คันนี้นะครับครับผมและในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับมีสมรรถนะสูงเทอร์โบของเขาเนี่ยถูกออกแบบให้เป็นเทอร์โบไฟฟ้า รูปแบบการทำงานของเขาเนี่ยช่วยในเรื่องอัตราเร่งตอนต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการรอรอบของเครื่องยนต์เนี่ยเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่านะครับหรือการ lag ของเทอร์โบเนี่ยน้อยมากๆนะครับสำหรับคันนี้คือกดคันเร่งทุกครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคันเร่งหรือเครื่องยนต์พร้อมที่จะทำงานอยู่ตลอดเวลาเลย แม้ว่าเราจะอยู่ในโหมด comfort ก็ตามอันนี้เรียกว่าสมรรถนะจัดจริง ๆ นะครับ และในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ คันนี้เนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องเครื่องยนต์ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องอะไรบ้าง นอกจากในเรื่องการประหยัดน้ำมันอัตราเร่งเนี่ยหลักๆเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้มอเตอร์ 48 โวลต์ตัวนี้มันสามารถผลิตแรงม้าออกมาเพิ่มช่วยใน ตัวเครื่องยนต์นะครับถึง 22 ตัวกับแรงบิดมากถึง 250 นิวตันเมตรครับ เรียกว่าพอมันทำงานพร้อมกันเนี่ยโหแรงบิดมหาศาลเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าคันนี้เครื่องยนต์เปล่าๆเนี่ย 520 นิวตันเมตรเข้าไปแล้วเนี่ยกับน้ำหนักขนาดนี้แต่พอมันมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วย ก็ต้องบอกว่ามันทำให้อัตราเร่งเนี่ยทันใจจริงๆนะครับสำหรับตัว GLE 53 คันนี้ครับและในส่วนของการประหยัดน้ำมันนะครับ ผมได้ลองทดสอบวิ่งทางไกลยาวๆแล้ว จริงๆตัวเลขเคลมจากตัวโรงงานนะครับบอกว่ารถคันนี้เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 8 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับก็ถือว่าประหยัดมากๆนะครับแต่ว่าผมเอาไปใช้จริงๆอยู่ประมาณตัวเลขอยู่ประมาณเนี่ยครับประมาณ 10.4 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับยังถือว่ารับได้นะครับผมบอกได้เลยว่าเนี่ยคุณขับอยู่ที่ 100 ถึง 120 เนี่ยยังรู้สึกว่ารถคันนี้มันช้าไปเลยก็ว่าได้นะครับแต่คันนี้ผมจะให้ดูว่าทำไมมันถึงประหยัดนี่ผมล็อกความเร็วไปที่ 100ถ้ามองเห็นรอบเครื่องยนต์นะครับมันอยู่ที่ 1,600 รอบเท่านั้นเองนะครับถือว่ารอบเครื่องเนี่ยมันใช้น้อยมากๆนะครับคือถ้าคุณขับในความเร็วปกติเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรมากนะครับคันนี้เนี่ยประหยัดเทียบกับแรงม้ากับอัตราการประหยัดเนี่ยผมถือว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับรถสมัยก่อนแต่รถสมัยนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยเกียร์ที่มันฉลาดขึ้นเนี่ยรอบเครื่องน้อยลงโอ้โหนี่พอกดต่ำลงไปอีกนะเมื่อกี้ลอยลงมาเหลืออยู่แค่ 1,400 เองครับ100 กิโลเมตรเนี่ยลอยๆเนี่ยรอบเครื่องถือว่าต่ำจริงๆนะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยดังนั้นนะไม่แปลกใจเลยที่ทำไมเครื่องยนต์สมรรถนะขนาดนี้แรงม้าขนาดนี้แต่ยังให้การประหยัดน้ำมันที่ดียิ่งขึ้นนะครับบางครั้งนะครับก็ต้องบอกว่าเวลาเราจอดเนี่ยหรือว่ารถเนี่ยไหลลงมานะครับเครื่องยนต์มันก็ดับไปเลยนะครับก็เป็นระบบไฮบริดปกติเนี่ยมันช่วยในเรื่องแรงม้านะครับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยแรงม้าที่มีกำลังมากมายมหาศาลเลยก็ว่าได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องการประหยัดน้ำมันครับเพราะว่าบางทีเครื่องยนต์เนี่ยมันดับลงไปนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้อะไรมากมายเพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยเข้าไปเลี้ยงระบบแอร์ระบบการสตาร์ทต่างๆนะครับเวลา start stop ปกติแล้วเนี่ยคุณจะรำคาญหรือจะต้องปิดด้วยซ้ำนะครับแต่คันนี้นี่บอกได้เลยว่าไม่รำคาญแน่นอนเพราะว่าช่วงรอยต่อของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างเนียนทีเดียวนะครับคันนี้ครับผมและทั้งหมดนี้ครับกับ GLE 53 AMG คันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสมรรถนะขนาดนี้ครับค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 5,999,000 บาทนะครับก็เป็นรถที่ประกอบในประเทศนะครับดังนั้นนะราคาค่าตัวของเขานะจึงลดลงมานะครับอันนี้คือเรียกว่าลดลงมาแล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสมรรถนะขนาดนี้จริงๆต้องเกือบจะ10 ล้านแล้วนะครับแต่คันนี้อยู่ที่ 5 ล้านกว่าบาทนะครับคู่แข่งโดยตรงของเขาเนี่ยถ้ามองในตลาดเมืองไทยอ่ะที่มีขายกันอยู่นะครับจริงๆมันต้องเป็น X5 ที่เป็น M นะครับแต่ทาง M ก็ไม่ได้เอามาขายนะครับหรือทาง BM เนี่ยไม่ได้เอามาขายนะครับเพราะว่าค่าตัวของเขาเนี่ยเรียกว่าแพงขึ้นไปเลยและบางคนก็เอาตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับตัว Cayenne Hybrid นั่นเองนะครับจริงๆแล้วแรงม้าแรงบิดเนี่ย diff กันนิดเดียวเท่านั้นนะครับในส่วนของ GLE 53 นะครับพอมันมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเนี่ยทำให้แรงม้าแรงบิดเนี่ยเรียกว่า diff กันอยู่กับตัว Cayenne นิดหน่อยนะครับแต่ในส่วนพอมาดูในเรื่องราคาเนี่ย Cayenne เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านกว่าบาทนะครับเรียกว่า 6 ล้านเนี่ยยังไม่ได้ option หลายๆอย่างนะครับดังนั้นนะมันอาจจะไปจบอยู่ที่ประมาณ 7-8 ล้านนะครับ พอเราเติมเพิ่มของเข้าไปนะครับ แต่คันนี้นะครับจบในคันเดียวนะครับที่5ล้าน9นะครับ คันนี้ทำให้ผมมองว่ามันเป็นรถที่ครอบคลุมนะครับในเรื่องการใช้งานจริงๆนะครับในเรื่องสมรรถนะที่มันแรงมากๆนะครับ และในเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ ก็มีให้ด้วยเช่นกันครับ และคุณเป็นสายครอบครัวนะครับ พาลูกเด็กเล็กแดงไปเนี่ยกับคันนี้ก็สามารถไปได้นะครับ ทางไกลเนี่ยอัตราการกินน้ำมันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 10 กว่าๆนะครับ ขับแบบใช้งานจริงนะครับ ตัวเลขเคลมเนี่ย 8 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ อัตราเร่งเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าทันใจแน่นอนครับ และในส่วนของเรื่องราคาเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนี่ยมองหารถระดับนี้อยู่แล้วนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ และในส่วนของฉายา GLE คันนี้นะครับพ่อบ้านสายซิ่งนะครับผมไม่แปลกใจเลย เพราะว่าเมื่อคุณได้ลองสมรรถนะของเขาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับใช้งานแบบ SUV ปกติแบบครอบครัว เครื่องยนต์เงียบๆก็ทำได้นะครับ แต่พอปรับไปในโหมด Sport Plus นะครับ เครื่องยนต์คำรามขึ้นมานะครับ พร้อมที่จะออกแรงได้อย่างเต็มที่เต็มพละกำลังนะครับ ดังนั้นนะครับฉายาบ้านสายซิ่งนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ GLE 53 คันนี้แน่นอนครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ จากเพจ Autospinn นะครับ วันนี้ผมขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ